ทั้งเขตนะครับท่านรองผอเขต ทางฝ่ายท้องถิ่นท่านนายก ทางฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนนี้ รวมตลอดถึงบุคลากรทางสาธารณสุขนะครับใหญ่ๆทั้งนั้นที่มาวันนี้ อสม นะฮะผู้ทรง เกียรติทั้งหมดเลยดีใจครับที่ ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคมือเท้าปากอำเภอเมืองบุรีรัมย์วันนี้ ก่อนอื่นก็ผมใคร่ขอเรียนถึงความเป็นมาของโครงการพอสังเขปดังนี้ ตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับแจ้งจากกระทรวงสาธารณสุข เรื่องสถานการณ์การระบาดของโรคมือเท้าปากหรือเชื้อแอนเทอโรไวรัส ในประเทศกัมพูชาหรือเขมรเราเนี่ย ซึ่งมีพรมแดนติดกับจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดบุรีรัมย์ได้เปิดจุดผ่อนปรน การค้าชายแดนชั่วคราว ช่องสายตะกู ทำให้มีการเคลื่อนย้ายของประชาชน ที่ค้าขายระหว่างแนวชายแดนเป็นจำนวนมาก จึงมีความเสี่ยงที่จะมีการระบาดของโรคดังกล่าวเข้าสู่ประเทศไทย หากไม่มีการป้องกันและควบคุมโรคที่ดีแล้วอาจมีการระบาดทั่วประเทศได้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ จึงขอความร่วมมือให้ทุกอำเภอและประสานหน่วย นะครับ หน่วยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จัดกิจกรรมป้องกันควบคุมโรคในสถานศึกษา และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่ง ตลอดจนสถานที่เสี่ยงต่อการระบาดของโรคมือเท้าปากในระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น อำเภอเมืองบุรีรัมย์มีจำนวนผู้ป่วยโรคดังกล่าวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้ป่วยแล้วจำนวน สี่สิบ ราย จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคมือเท้าปาก อำเภอเมืองบุรีรัมย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งในวันนี้ได้รับการสนับสนุนกิจกรรมจากทุกภาคส่วน นะครับ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพระไร องค์กรองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะอบต.ถลุงเหล็ก ได้รับการอนุเคราะห์สถานที่จัดกิจกรรมพิธีเปิดโครงการจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านถลุงเหล็ก โดยจัดให้มีกิจกรรมรณรงค์ทำความสะอาดในโรงเรียนการสาธิตการล้างมือ การจัดนิทรรศการการ